พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย เพื่อยังประโยชน์แก่ราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้ราษฎรได้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน ติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เขาสืบเนื่องจากสภา บริหารชนตำบลนะครับของคลองท่อมใต้เนี่ย ต้องการที่จะ ให้ ในพื้นที่เนี่ยต้องการเป็นสร้างอ่างเก็บน้ำ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้มีดำริให้ ก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำตัวนี้
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงรับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือราษฎรในอำเภอคลองท่อมให้มีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดทั้งปี โดยกรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการก่อสร้างเขื่อนดินความกว้าง หก เมตรยาว สองพันแปดร้อยสามสิบ เมตร ปริมาณน้ำเก็บกัก เจ็ดจุดสามศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร มีระบบท่อส่งน้ำและอาคารประกอบจำนวน ห้า สาย ความยาวรวม สิบห้าจุดสี่ศูนย์สอง กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ชลประทาน สี่พันสองร้อยยี่สิบ ไร่ บริหารจัดการน้ำร่วมกับองค์กรผู้ใช้น้ำประกอบด้วย คณะกรรมการจัดการชลประทานจำนวนหนึ่งคณะ กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานจำนวนหนึ่งกลุ่ม และกลุ่มพื้นฐานจำนวน สิบห้า กลุ่ม มีราษฎรเป็นสมาชิกจำนวน สามร้อยสามสิบเจ็ด คน ร่วมกันดูแล บำรุงรักษา และซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลประทานให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา
สำหรับ ในเรื่องของ การวางแผนรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวนะครับก็ทางชลประทานกระบี่ก็ได้วางแผน ไว้ล่วงหน้านะครับเนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวเป็นพื้นที่ สร้างอ่างเก็บน้ำโดยเป็นแอ่งกระทะนะครับ สร้าง ทำนบดินเพื่อเก็บกักน้ำนะครับในพื้นที่ต้นน้ำจะจะไม่มี นะครับจะจะเป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านอยู่บริเวณโดยรอบอ่างเก็บน้ำนะครับการเก็บน้ำก็จะใช้ น้ำฝนแต่ละปีนะครับที่ตกลงมาเพื่อมาเก็บน้ำไปที่อ่างซึ่งมีความเสี่ยงในการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งของแต่ละปีนะครับก็ ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนของแต่ละปีนะฮะก็คือตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาจนถึงพฤษภานะครับทางชลประทานกระบี่ก็ได้วางแผนในการที่จะ สำรองน้ำก็คือหนึ่งการขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับเดิมเพื่อให้ได้ความจุที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อรองรับน้ำฝนในแต่ละปี นะครับอันนี้เพื่อจะได้มีปริมาณน้ำที่มากขึ้นเพียงพอสำหรับส่งให้กับราษฎรในพื้นที่ครับ ในส่วนของโครงการชลประทานกระบี่ ก็ได้พิจารณาความเหมาะสมในเรื่องของการขยายพื้นที่ส่งน้ำนะครับเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลคลองท่อม บริเวณพื้นที่หมู่เก้านะครับซึ่ง พื้นที่ส่งน้ำเดิมไม่สามารถส่งน้ำไปช่วยเหลือได้นะครับในปัจจุบัน ก็ได้มีการพิจารณาความเหมาะสม ที่จะดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่หมู่เก้านะครับซึ่งคาดว่าก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปัจจุบันโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถส่งน้ำเพื่อผลิตน้ำประปาให้แก่พื้นที่หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า หมู่ที่แปด และหมู่ที่เก้า ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ทำให้ราษฎร หกร้อยห้าสิบ ครัวเรือน มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรได้เพียงพอตลอดทั้งปี และยังส่งน้ำไปเสริมแก่อ่างเก็บน้ำห้วยขุนเตี้ย ภายในกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบห้า ตลอดจนส่งน้ำสนับสนุนโรงพยาบาลคลองท่อม และโรงเรียนในพื้นที่โดยรอบจำนวน ห้า แห่ง ภายหลังจากการบริหารจัดการน้ำได้ตามวัตถุประสงค์แล้ว สำนักงานชลประทานที่ สิบห้า ร่วมกับศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการชลประทานกระบี่ และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันจัดทำโครงการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียว เพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยจัดทำแปลงสาธิตการพัฒนาด้านต่างๆ เช่น การจัดการดิน การปลูกข้าวหอมหัวบอน การปลูกกาแฟเมืองกระบี่ จี ไอ และการปลูกหม่อนเพื่อแปรรูป ตลอดจนวางแนวทางส่งเสริม ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกระบี่
ปัจจุบันนะครับเราก็ได้มีการสืบสานรักษา ต่อยอดโดยใน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับให้ได้มีการสืบสานต่อยอด ตรงนี้นะครับเราก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนราชการที่อยู่ในส่วนของจังหวัดกระบี่โดยเฉพาะหน่วยงานสังกัดในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทุกส่วนแล้วได้นำในส่วนของ ศูนย์ประสานงานและการประสานงานพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องจากมริเนี่ยมา เป็น ต้นแบบเพื่อขยาย ในส่วนตรงนี้นะครับให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้ามาเรียนรู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในโอกาสต่อไป ปีหน้านี้เราก็จะมีในการจัดภูมิทัศน์ อาจจะมีร้าน กาแฟ เช็คอินเพื่อเพื่อเป็นจุดพัก จุดนี้เพื่อไปนำสู่ แหล่งท่องเที่ยว ที่ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น สระมรกตนะครับเป็นน้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียงของ จังหวัดกระบี่อยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่าในในอนาคตนะครับในพื้นที่ตรงนี้ จะทำเป็นแหล่งในในช่วงที่เกี่ยวกับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามา ในเรื่องของ ปลูก พืช ที่สามารถเราจะส่งให้กับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือห้างสรรพสินค้า
ราษฎรในอำเภอคลองท่อมวันนี้มิเพียงแค่มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการประกอบอาชีพ แต่ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถในการดูแลพระสกนิกรให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีติดตามโครงการอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆอันนำไปสู่การกระจายรายได้สู่ชุมชนส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น